สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Yaris ATIV ทุกคนนะครับ เจ้าตัวใหม่นะ นี่ของตัวใหม่ นี้จะพูดถึงเจ้าตัวกล้อง ติดหน้ารถนะครับ ของเจ้าตัว Yaris เนี่ย ก็ติดมาจากศูนย์เลยนะครับ ดีมากๆนะอันนี้ เป็น option หนึ่งที่ ครบครันนะครับ อย่างที่ก็รู้กันอยู่นะครับสำหรับคนที่เลือกซื้อมาเนี่ย แทบไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับกับมันเนี่ยยกเว้นไปซื้อชุดแต่งชุดอะไรก็จุกกระจิกนะครับ ส่วนอ c เซสซอรี่ต่างๆเนี่ยมาครบทุกอย่างนะครับ ใช้งานดีมากๆ เจ้าตัวกล้องตัวนี้ก็บันทึกนะครับ มีความชัด ค่อนข้างกลางๆนะครับ ถึงอาจจะไม่ได้ชัดเปี้ยมากแบบพวกที่เขาขายกล้องแยกออกมานะครับ ก็ถือว่า ก็ดูได้ใช้งานได้ดี แล้วก็มันก็ยึดติด เนี่ยกับตัวรถแล้วนะครับ ก็ทำให้รู้สึกว่าไม่เกะกะ แล้วก็ไม่ แล้วก็สบายตาในการขับนะครับ คือสายตาเนี่ยเวลามองขวาดไปที่ตัวรถเนี่ยตรงนี้ ก็จะไม่เห็นในกล้องตัวนี้มาบังนะครับ ถ้าเป็น รถคันอื่นๆที่เราต้องมาติดเองเราต้องติดตรงกระจกถูกไหมครับ พอติดกระจกเนี่ยเราอาจจะรู้สึกรำคาญสายตานะครับ แต่เนี้ยไม่เห็นเลย เพราะว่ากระจกมองหลังเนี่ยมันบัง นะครับ กระจกมองหลังมันบังทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย ขับรถมาเนี่ยรู้สึกรู้สึกเลยว่า ไม่ได้มีกล้อง กล้องหน้ารถเลยนะครับ รู้สึกไม่เกะกะลูกตาเลย สามารถสามารถสาดขวาดสายตาได้ทั่วกระจกรถนะครับ แล้วก็ ไฟล์เนี่ยไม่สามารถต่อ Wi-Fi ได้นะ ที่ผมลองเนี่ยต่อ Wi-Fi ไม่ได้ แล้วก็ปิดหน้าจอไม่ได้นะ ก็ขับไปอย่างเงี้ย สำหรับคนที่อยากจะ ยกเลิกใช้งานมัน ก็อาจจะต้องถอดเมมออกนะถอดเมมออกแต่ถามว่าจะทำไปเพื่ออะไรครับ อันตรายอยู่ดี แล้วก็ กล้องหลังนะครับ ใช้งานได้นะครับ โดยซื้อ จากศูนย์ นะครับ ก็ผมซื้อจากศูนย์เพิ่ม สองพัน บาทนะครับ เขาก็ต่อสายลากไว้ให้นะครับไปบันทึกกล้องหลังได้ แต่ถ้าใครไม่พอใจในความชัดของกล้องหลังเนี่ยก็ไปซื้อแยกต่างหากนะก็ได้นะ ก็ไม่น่าติดอะไร แต่สำหรับผมก็โอเคนะ ใช้งานได้ก็กดแค่ตรงนี้ครับนี่กดปุ่มเนี้ย ตัวเนี้ยไอ้ปุ่มที่สองเนี่ย ข้างหลังนะข้างล่างเนี่ยกดปุ๊บ มันจะเป็นกล้องหลัง เห็นไหมก็สามารถดูได้ว่ากล้องหลังเป็นยังไงตอนขับ กดอีกครั้งหนึ่งครับ เนี่ยก็จะเป็นกล้องหน้า ก็ชัดดีนะครับ ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ แต่อาจบอกเลยว่าอาจจะไม่ได้ชัดมาก แต่ก็หวังผลได้นะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ย สามารถเห็นบันทึกเหตุการณ์ได้ครับ แต่ความชัดเนี่ย ผมบอกเลยว่าอาจจะไม่ได้ชัด เลย นะครับ เต็มสิบอาจจะให้แค่สองนะครับ สำหรับกล้องหลังเนี่ย แต่เราก็สามารถเอาไว้ใช้เป็นเหตุการณ์ได้นะครับ อีเวนต์ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง โอเคนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิว เจ้าตัวกล้องติดรถนะครับ ของเจ้าตัว Yaris ATIV ตัวใหม่